สวัสดีครับดีโด วันนี้เราอยู่กันที่นนทบุรีนะคะ
เออ
ใช่ไหม
ใช
นน่ทบุรีเนี่ยเราอยู่กันที่บางบัวทองนะคะ วันนี้จะพามากินขนมจีนแม่มาลานะคะ
อ่าฮะ
นี่เลยร้านเขาเพิ่งเปิดที่นี่ได้ประมาณ สองสาม เดือนเองปะเพราะจริงๆมันจริงๆใน
ใช่
map ยังขึ้นว่าอยู่ที่นครนายกอยู่เลย อันนี้ต้อง search map จากวงในมานะ อยู่ที่สี่แยกอะไรสักอย่างกันแหละมาก็คือวันนี้เรามากันช่วงเกือบทุ่มแล้ว ร้านเขาเปิดถึงสองทุ่ม ไม่รู้ว่าน้ำยาอะไรจะยังคงเหลืออยู่บ้างหรือเปล่านะคะป่ะร้านเมียพี่เท่งนะไปชิมกันว่าจะเลิศไหม
อ่า จัดไป
สั่งทานที่นี่ เหลือเหลือน้ำยาป่าอย่างเดียวใช่ไหมคะ เอาน้ำยาป่าสอง
เลือดหมดแล้วนะคะ
อะไรนะคะ
ลูกชิ้นกับเลือดหมดแล้ว
อ๋อลูกชิ้นกับ
ขาไก่
ลูกชิ้นกับเลือดหมดแล้วเหลือแต่น้ำยาอย่างเดียวเลย
ได้ลองดู
เหลือแต่ขาไก่
เหลือแต่ขาไก่
อ๋อโอเคงั้นเอาไปขาไก่กันเลย
ได้คนละจานเนาะ
เอาอาจารย์เลยครับ
หรือไปอยากกินข้าวไหมล่ะข้าวขาหมูแล้วเขาก็มี
เออ
แล้วข้าวยังเหลืออยู่ไหมคะพี่
อ่าน่าจะลองดูข้าวหมูแดงหมูกรอบฝั่งโน้นนะคะ
อ่าเป็นเป็นลองลองไปดู
สองเลยหมด
อ๋อหมดแล้วข้าวก็หมดแล้วเอาสองเลยค่ะ อ๋ออีกสิบนาทีมีกะทิจะรอปะล่ะ รอไหมรอก็ได้นะ
แต่กินกินนี้ก่อนได้ไหม
เป็นไหวเหรออ่ะ
นี่จ่ายตรงไหนครับพี่
อ๋อโอเคค่ะพี่ ก็คือตอนนี้ จะทุ่มหนึ่งน้ำยาหมดแล้วเหลือแต่น้ำยาป่า
เออ อ่าได้มาแล้วนะคุณโด
ถ้ากะทิกะทิก็มีกะทิ
กะทิเดี๋ยวอีกสิบนาที
กะทิรออีกสิบนาทีแล้วเรา
ไป
เดี๋ยวไปตักบุฟเฟ่ผัก
นี่คุณโดมาตักผักนะครับผม มีสามอัน
ผักก็มีหลายอย่างให้เลือกสรรนะ
อ่าใช่แต่นี้คือที่โดกินนะ
เรากินแค่นี้
อ่า
ขาดอย่างหนึ่งนะที่ชอบไม่มีผักบุ้ง
อ๋อข้าวผักบุ้งเออใช่ใช่ปกติจะมีผักบุ้ง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวรออีกสิบนาทีแล้วคุณเปมาลองน้ำยากะทิให้หน่อยนะ
อ่าได้ได้ โอ้โหย
โอเค ไป นี่ที่นั่งใกล้เต็มหมดแล้วอ่ะ
จัดไป
เรานั่งไหนวะ
นู่นข้างหลังนู่นมาแล้ว
นี่มาแล้วน้ำยาป่านะคะขนมจีนแม่มาลานะขนมจีนแม่มาลาน้ำยาเท่งเถิดเทิงเขาบอกแล้วก็ตอนนี้น้ำยากะทิออกมาเป็นหม้อสุดท้ายแล้วนะคะต่อคิวรอกันอยู่จริงคุณเปรมอยากกินอยู่นะน้ำยากะทิแต่ว่ารอก่อนมันหม้อหนึ่งมัน
บัวได้กันแล้ว เฮ้ยคนมาต่อแถวก็ดูดิโอ้โห เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแต่เขาบอกลูกชิ้นก็ไม่มีนะ ลูกชิ้นมันเหมือนหมดเกลี้ยงไปแล้วอะ
ไม่แน่เมื่อกี้เหมือนเห็นเขาแบบว่าถกเถียงกันอยู่ว่ามีหรือไม่มีนะ
อ๋อเขาเถียงกันอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่มีน้ำแตงโมปั่นมีทุกอย่างนะเอาจริงๆว่ามานั่งร้านนี้ของหวานของคาวก็มีครบนะเนี่ยเฉาก๊วยอะไรก็มีนะคะอ่ะขอลองชิมหน่อย จะอร่อยไหม จะถูกปากหรือเปล่านี่ดูความข้น อันนี้จานละห้าสิบห้าบาทนะถ้ากลับบ้านก็จานละหกสิบบาทเนาะ
นะฮะ
ขอลองชิมน้ำยาก่อนเลย น้ำยาป่านะ ดี
เฮ้ยจริงว่าดียังไง
มัน feel แบบแบบ มันมีกลิ่นเหมือน เหมือนปลาร้าแต่ไม่รู้คือปลาร้าหรือเปล่าหรือมันอาจจะเป็นน้ำปลาแต่มันเหมือนแบบเนื้อเนื้อปลามันเข้มข้นอ่ะมันคือเนื้อมันคือกลิ่นปลาแต่เราไม่รู้ว่ามันคือปลาประเภทไหนแต่กลิ่นปลาคือตึบมันมีกลิ่นปลาเข้ามา
อ่า
แล้วก็ออกเค็มนี่ไม่ได้ปรุงเลยนะออกเค็มแล้วก็เหมือนแบบเหมือนปลาร้าแล้วก็ข้นเขาบอกว่าอะไรนะพี่เทบอกใส่กระดาษลังใช่ไหม ไม่ได้ใช้ในช่วงแต่ใส่กระดาษลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่กูเห็นเล่นเล่นทุกช่องเลยช่องไหนไป
ไม่ใช่นะ อร่อยอร่อยเลยเฮ้ยโอเคอูขับรถมาไกลมาก
อ่าลองลองเส้นดูเส้นเส้นไม่แบบเส้นเล็ก
เห็นว่ามีคนอะไรนะนั่งเครื่องจากภูเก็ต
เออ
เพื่อมากินที่นี่
ใช่ใช่
แล้วคงมาทำธุระอย่างอื่น
เห็นเขาบอกว่าเขาล้างผักสี่น้ำเลยนะ
เออเขาล้างผักสีน้ำนะ ก็คือแม่มาลาแบบเมียพี่เท่งนี่คือแบบสะอาดมากใส่ใจมากล้างผักสีน้ำเลยนะ
อืม
อ่ะ ดี
เส้นก็ดี
ดี
โอ้แสดงว่าอร่อยจริงแม่เขาแม่นี่
ดีดี เส้นไม่เป็นแบบ ไม่เป็นเส้นก้อนๆอ่ะบางร้านมันจะเป็นเส้นก้อนๆอ่ะหั่นแล้วแบบเป็นชิ้นเป็นชิ้นอันนี้มันแบบเป็นเส้นเป็นเส้นเรียงเส้นเลยนะแล้วก็เส้นมันเป็นเส้นเล็กๆนะแล้วดูดิน้ำก็เข้มข้นนะคะเข้ากับน้ำเสียดายอ่ะวันนี้เรามาเราได้มาทานแค่น้ำยาป่านะ กะทิไหม เอาเลยไหม
กะทิ
อร่อย
อีกเยอะเลยเออให้เขาให้นี่กันก่อน
มันจะหมดหม้อพอดีนะ
โอ้ยไม่หมดหรอกหม้อหนึ่ง
อร่อยจริงขอลองตีนไก่
อ่าใกล้
กินตีนไหม
เลย ยัดหน้าให้
กัดง่ายนะเคี้ยวง่ายไม่เหนียว ไม่เหนียวไม่เหนียว อร่อยน้ำยาอร่อยไม่ต้องปรุงไม่ต้องใส่น้ำปลาเพิ่มเลย
อร่อยยังไงมันมันรสชาติยังไง เค็มเปรี้ยวหวาน
ก็บอกไปแล้วไงในคลิปอะ
เอาบอกไปแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ฟังใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวกลับไปฟังในคลิป
เค็มเค็มมันออกมันออกเค็มเค็มแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบแบบ เค็มเค็มมันจะเค็มเค็มแล้วมีกลิ่นเหมือนกลิ่นปลาร้าถ้าใครไม่ชอบอาจจะแบบอาจจะไม่ชอบก็ได้นะเพราะว่าดูว่ารสรสชาติมันค่อนข้างแบบมีเอกลักษณ์ในตัวมันค่อนข้างแบบมีรสจัดอยู่อ่ะชานิน
อ่าฮะ คลุกก่อน คลุกก่อนเส้นเนี่ย
ชานินลองดิ
นี่ให้เยอะอยู่นะ
ถ้าเยอะปริมาณห้าสิบห้าบาทโอเคนะ ดูว่าจะถูกปากคุณเปรมไหม
น่าจะแนวโดแต่ยังไม่ใช่แนวผมอะเลย
มันเป็นยังไง
ผมผมอยากให้มันที่พี่โดบอกเค็มผมอยากให้มันเค็มกว่านี้หน่อยแต่ว่ามันก็มีน้ำปลา
โอ้ยมันเค็มแล้ว
มันก็มีน้ำปลาผมว่าถ้าเติมน้ำปลาอีกนิดนึงผมน่าจะโอเค
อ่าเราเราเรื่องกลิ่นละกลิ่นละ
อืมแต่กลิ่นแปลกนะ กลิ่นแปลกกว่าน้ำปลาปลา
ใช่เดี๋ยวว่ากลิ่นมันมีเอกลักษณ์อ่ะมันเป็นกลิ่นปลาปลากลิ่นเหมือนน้ำปลาร้า
มีเอกลักษณ์มีเอกลักษณ์ มีเอกลักษณ์
เป็นเป็นไงเฉยๆหรือว่าไงแต่โดชอบนะ
เป็นทาง เผ็ดเผ็ดอะเผ็ดดีเผ็ดอะดีแล้วแต่ว่าผมผมอยากได้เค็มกว่านี้หน่อยแต่ว่า
อยากได้เค็มกว่านี้
แต่ผมว่าน่าจะเป็นรสที่ถูกปาก หลายๆคนมากกว่ามากกว่าผมผมแบบว่าเฉพาะกลุ่ม
หลายๆคน
พอสมควรเหมือนกัน
อร่อยแล้วนี่แหละต้องมาลองอะนะ เดี๋ยวว่าอร่อยละ
ลิ้นไม่เหมือนกัน
อืมเขาไม่มีลูกชิ้นมาให้เขาให้ขาไก่มาทั้งชิ้นเลย ร้านปิดสองทุ่มนะคะ เรามาถึงร้านตอนทุ่มหนึ่ง
อืมราคาไก่อร่อยแบบ
ใช่ไหม
น้ำมันเข้าเนื้อ
เออขาไก่เข้าเนื้อเออใช่ใช่ขาไก่บางร้านมันจะจืดๆเนาะ อันนี้ขาไก่เข้าเนื้อ
เขาต้มไปกับน้ำยาอะไรเงี้ยบางบางที่แบบมันแยกขาไก่ต้มแยกมา
เขาต้มแยกมาใช่ไหมเออ
อันนี้มันต้มไปเลยอย่างนั้นแหละดี อืม
สุดยอดมาก
เออเดี๋ยวซื้อฝากแม่ด้วยดีกว่า
เหลือปะล่ะ
ลืมไป เดี๋ยวแม่เขาอยากเดี๋ยว
เออผมแม่เขาอยากลองเนาะปริมาณโอเคนะราคาอาจจะถ้าเทียบกับขนมจีนทั่วไปราคาอาจจะสูงกว่านิดนึงนะแต่ดูว่ารสชาติมันโอเคนะรสชาติมัน unique อะมันเป็นแบบ
เยอะให้ให้เยอะว่ะ
มันเป็นรสชาติที่แบบหารสชาติแบบนี้จากที่อื่นไม่ได้ในความรู้สึกดูอะกลิ่นมัน unique มากเลยอะต้องมาลองอะกลิ่นมันเป็นกลิ่นที่แปลกมากไม่เคยได้กลิ่นแบบนี้มาก่อน
แต่ส่วนตัวผมนะผมว่าไอ้ขนมจีนเนี่ย มันต่างกับกะเพราอย่างเว้ย กะเพราอ่ะบางร้านแม่งมีเหมือนกันแต่ขนมจีนนั่นน่ะเคยกินมาแม่งไม่เหมือนกันสักร้านเลยเว้ย
เออ
มันแบบ
เดี๋ยวหวานเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่มันแบบด้วยด้วยความเป็นเครื่องปรุงด้วยมั้งอันนั้นมันจะเป็นแบบว่าไอ้กะเพรามันจะเป็นแบบพริกก็เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าการปรุง
เออเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ย น้ำปรุงน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ซีอิ๊วบางร้านใส่ซีอิ๊วดำบางร้านนี่แต่ว่าอันนี้แบบว่า มัน มันต่างกันอะเออแบบว่าปลาร้าจากที่นู่นปลาร้าจากที่นี่อะไรเงี้ยเออมันแบบเขาอยากทำปลาร้าเองก็ได้
เออ เฟรมแถวเริ่มซาแล้วเอาไหมน้ำยากะทิปะ
อ่ะไปเดี๋ยวคุณพาผมไปก็ได้ นี่คุณโดเขามารอแล้ว
เขาก็จะแยกแถวสั่งกลับบ้านกับสั่งทานนี่เรามาเอากะทิให้คุณชานินกันอีกสักจาน
ใช่ จัดไป
มีเนื้อสเต๊ะด้วยหมูสเต๊ะเนื้อสเต๊ะ
มีสองอย่างนะ ไอโดอยากกินของหวานซะแล้ว
มันเก็บหมดแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวเราสั่งกลับบ้านให้แม่ชุดหนึ่งนะ
อ่าได้ เดี๋ยวเรามาดูว่ากลับบ้านเขาจะให้เป็นแบบยังไงนะครับผมอ่า อ่าเมนูเมนู
สั่งเป็นผสมได้นะน้ำยาแต่ว่ามาลองแล้วก็อยากลองแบบน้ำยาแบบอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลย
จะได้แยกกันไปเลย
ถ้าป่าสแกนถ้าเกิดสั่งกลับมาสแกนเลย เป็น
อ่ามาแล้วร้อนๆเลย
ได้มาแล้วน้ำยากะทิอันนี้เราสั่งกลับบ้านนะคะจำราคาผิดนะทานนี่ห้าห้าสั่งกลับบ้าน
หกห้า
ห้าเพิ่มอีกสิบบาทอ่ะก็จะมีกล่องมีอะไรแบบนี้ให้นะคะอันนี้เป็นเซตมาเลย แล้วเขาก็จะมีผักมาให้เราแล้วนะแต่ว่านี่ขอถุงเพิ่มมา
อ่าฮะ
เพราะว่าคุณแม่คุณชนินนะคะแล้วเขาแบบทานผักยกส่วน
ก็จะพอได้
ทานผักยกส่วนนะคะอ่ะนี่
เดี๋ยวที่เหลือยังกินไม่หมดนะครับ
กลับบ้าน อุ้ยขอชิมกันมาลองชิมน้ำยากะทิกันนะครับน้ำยากะทิเอาจริงโดไม่ค่อยตรงสายโดเท่าไหร่น่าจะตรงสายเบมนะปกติโดไม่ค่อยกินน้ำยากะทิ ดูข้นมากเลยอ่ะเท่ากันนะห้าสิบห้าบาทเท่ากันขอเปิดก่อนเลยนะ
ได้
ข้นมาก ข้นมาก แล้วก็เป็น ออก กลิ่นกะทิมีความนัวๆหวานๆนิดนึง เผ็ดๆนิดนึง คิดว่าเฟรมน่าน่าอาจจะอาจจะถูกปากเฟรมนะ ก็จัดเป็นน้ำยากะทิที่อร่อยอยู่นะ
นะฮะ
จัดเป็นเกณฑ์น้ำยากะทิที่ที่ดูโอโดโอเคอยู่ แต่ว่าถ้าถ้าเลือกอ่ะก็อาจจะเลือกน้ำยาป่า มันปลาร้าปลาร้ากว่าไง
อ่า
อันนี้รสชาติมันผู้ดีไปหน่อย ให้เฟรมชิม
น่าจะมันๆมั้งผมดูจากสี
เออ มันมันอะไรนะ
คุณไม่ลองกินลูกชิ้นก่อน
โดไม่ชอบกินลูกชิ้นปลา
อ๋อเออก็จริง เดี๋ยวผมกินลูกชิ้นกัน อืมอืมผมมากกว่ากะทิ
ชอบไหมเออ เออ ดีดี
ชอบมากกว่าป่า
โดชอบป่ามากกว่า
มันแบบมีความแบบกะทิดีอะกะทิแบบจริงจังเลยอะ
ใช่กะทิแบบกะทิจริงจังเลยอ่ะข้นๆเนาะ
อืม
กินแล้วอิ่มเลยอ่ะโดว่า
อืม เออผมว่ากะทิมากกว่าว่ะ
แฮะ
กะทิดีกว่า
work ไหม กลับบ้านอีกไหมนะ
ข้นเลย
แต่แม่ชอบน้ำยาป่าใช่ไหมเราก็เลยสั่งป่ากลับบ้าน
อืม
แต่โดว่าแม่น่าจะชอบนะเพราะสังเกตน้ำยาป่าถ้าโดชอบแม่ชอบหมดเลยจะแบบจริตเดียวกันอะเออคอเดียวกันกับแม่
ใช่ มึงกินเหมือนกัน อืม
โอ้เฟรมกินหน้าอร่อยจังชอบจริงเลิกค้างหมดแล้ว เอาอีก
ก็ นี่แหละครับ กะทิ อร่อยอร่อยกะทิอร่อย
มันต้องอย่างนี้อธิบายรสชาติหน่อยได้ไหมคะ หวานไหมหวานเกินไปไหมหรือว่าไง
นัวนัว ออกหวานอยู่แต่ว่า มันมันมันจะมันกว่า
เออใช่
มันไปทางหวานอืมอร่อย
นี่แหละคนกินกะทิของแท้อธิบายได้ถูกต้อง
กะทิชาวเกาะ แต่ อร่อย กะทินี่คือขับรถมาคุ้มอะ กูว่าขับรถมากินอะคุ้มอยู่
โห
ผมมันก็หาที่แบบไหนอ่ะ
ชนินบอกว่า กะทิถ้าเกิดว่าขับรถมากินนี่คือคุ้มมาก มันหารสชาติแบบไม่ยากป่าก็เหมือนกันป่าก็หารสชาติไม่ยากเหมือนกัน
แต่แต่ละร้านอะมันเป็นสไตล์แบบติดตัวจริงถ้าแบบว่า ใครทำได้แล้วแบบทำให้ลูกค้าติดได้อะมันก็
ที่ที่บ้านเราอ่ะ แต่ละร้านรสชาติไม่เหมือนกันเลยนะ
แม่ผมทำก็ไม่เหมือนกัน ก็แบบก็อร่อยอีกแบบ ผ่านนะพี่ดีผ่าน ผ่านผ่านมาได้
ผ่านผ่าน มาลองกันได้แล้วก็ห้องน้ำในร้านเขาก็มีนะนี่ไม่รู้ไปเข้าห้องน้ำตลาดมาเสียไปสามบาท
แต่ลิ้นแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบอกก่อน อาจจะมีคนไม่ชอบก็ได้ แล้วผมผมก็ไม่ชอบป่าเหมือนกันไม่ชอบป่าเรียวไม่ชอบ ไม่ชอบเลย
ดีใจอ่ะอร่อย
เอออยากให้ร้านอร่อยมากกว่า
ใช่ คือเราอยากให้คลิปมันออกมาแบบกินแล้วมันอร่อยมัน happy ending แต่อยากให้มันเป็นอร่อยที่อร่อยจริงๆอ่ะอร่อยที่ออกมาจากใจจริงๆอะไรเงี้ย แล้วอันนี้มันอร่อย
เพื่อไปขอจะสู้หน่อยตัวตก
ได้เดี๋ยวให้
แล้วนี่คนเยอะมากคนแบบจอดกันแบบแน่นเอียดเลยนี่เราวันนี้เราเรารถใหญ่มาด้วย จอดแบบแน่นเอียด ทำอะไรอ่ะ
กำลังจะทำน้ำยาผสม
โอ้ ผสมไปเลย
เปไม่กินเนื้อมันข้นๆเสียดาย
อืม
นี่น้ำยาผสมนะ
ผสมไปเลย
ว้าว กะทิกับป่าผสมกันยังดีนะเรายังได้ชิมน้ำยาที่มันแบบสำคัญสำคัญนะไม่ได้กินแกงเขียวหวานน้ำเงี้ยวน้ำพริกไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังมาใหม่รู้แล้วว่าคุ้มค่ากับการขับรถมา กะทิเยอะไปนะเอาใหม่เอาใหม่ เออมันมันเค็มๆเลยนะ กลิ่นปลาร้าแล้วก็มีกลิ่นกะทิเออแปลกๆดีนะ ไม่รู้ว่าผสมกันก็อร่อยนะ
อืม
อร่อยนะอร่อยนะ ใช้ได้ไม่เลี่ยนเกินแล้วก็ไม่เค็มเกินนะเป็นจุดกึ่งกลางจุด balance พอดีนะคะเออน้ำยาผสม work ใช้ได้ เห็นช่อง หม่อมถนัดแดกอันนั้นที่ที่ที่แฟนหม่อมเขากินอะไรนะ น้ำพริกกับแกงเขียวหวานใช่ไหมผสมกันเออผสมกันได้
เออ
อร่อย
แสดงว่าอะไรก็ได้อร่อยเหมือนกันเพราะเห็นแฟนหม่อมก็กินยับเหมือนกันนะ
เอออร่อยแปลกๆดีว่ะมันเป็นรสชาติแปลกๆที่แบบอร่อยไม่เคยกินอะไรแบบแปลกๆนะ ก็เรียบร้อยนะคะถ้า คิดเงินเราก็เรียกให้เขามาคิดที่โต๊ะได้นะคะก็รวมทุกอย่างเลยน้ำเนิ้มอะไรเออแต่คิดคิดเงินคนเร็วมากนะพี่ที่นี่นะแล้วก็
คิดเร็วมาก
ร้านหยุดทุกวันจันทร์นะคะเปิดตั้งแต่ กี่โมงอะสิบเอ็ดโมงอะ
เจ็ดสิบโมงปะเหมือนสิบโมง
เราไม่รู้อะแต่ว่าปิดสองทุ่มสิบโมงสิบเอ็ดโมงประมาณนี้แหละก็มาลองกันได้แนะนำว่า
ตาไปสองทุ่ม
ถ้ามีเวลาก็มาตั้งแต่บ่ายๆกำลังดีจะได้กินกันครบทุกน้ำยาเลยข้าวก็มีหมูสะเต๊ะก็มีขนมจีบอะไรก็มีสารพัดนะคะของหวานขนมปังปิ้งก็มีนะอันนี้เรามาดึกเกินไปหน่อยนะคะเรามาทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งแล้ว
พอปิดแล้วสองทุ่มเองเรามาทุ่มแล้ว
อืมก็ปิดสองทุ่ม
ชั่วโมงแล้วปิดแล้ว
มันก็จะติดติดตลาดนะอันนี้เราอยู่ที่ไหนอ่ะบอก warp หน่อย
เดี๋ยวเปิด map แล้วกัน
เปิด map เอาแล้วกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้ง
เปิด map มากัน
map map ไว้ให้
แถวบางบัวทองแหละใกล้
map map มันต้องไปดูในในวงในนะ
ๆตอนนี้นะตอนนี้
เพราะว่า ตอนนี้นะตอนนี้คือตอนนี้คือในใน Google มันยังเป็นแบบนครนายกอยู่นะคะในแบบแต่ไม่แน่มันอาจจะอัปเดตแล้วนะ ก็ที่นั่งก็กว้างขวางนะคะที่นั่งมีเยอะนะมีหลายที่มากเขาสำรองเขาคิดไว้แล้วอ่ะเขาเผื่อไว้แล้ว
อืมตอนแรกเต็มหมดแต่ว่าอันนี้ร้านจะปิดแล้ว
แยกบางโพ
หืม
แยกบางโพ
เออยังบางโพ
ใช่ปะ แยกบางโพนนทบุรีบางบัวทองนี่แหละครับอ๋อ
โซนนั้นแหละโซนนั้น
เลยเซ็นทรัลเวสเกตมาโลเดียว
เออใกล้ๆเซ็นทรัลเวสเกต
พอขับมามันก็จะมีแยกไฟแดงเนี่ยก็จะเห็นเลยเห็นร้านเลยนะ
อ่า
ขนมจีนแม่มาลาน้ำยาเท่งเถิดเทิงนะคะเห็นเลย โอเคก็เป็นประมาณนี้นะมาลองกันได้ราคาก็สตาร์ทที่ห้าสิบห้าบาทนะประมาณนี้นะคะ
กลับบ้านหกสิบห้านะไม่ใช่หกสิบตอนแรกคิดว่าหกสิบ
กับบ้านหกห้า เข้าใจผิดเข้าใจผิดบวกสิบบาทนะคะบวกสิบบาทโอเคนะโดแนะนำนะโดชอบโดชอบนะมันเป็น
ผมก็แนะนำอร่อยอร่อย
รสชาติที่แปลกประหลาดไม่เคยเจอร้านอื่นแต่เป็นแปลกที่ดีนะเป็นแปลกที่อร่อยนะคะ
กะทิอร่อยของผมแต่ว่าในชอบป่าก็อร่อยนะ
ผสมก็อร่อยป่ากับกะทิผสมกันก็อร่อย
คนอื่นก็มาลองกินแล้วก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับ
ใครลองกินน้ำยาแกงเขียวหวานหรือน้ำยาพริกหรือน้ำยาอะไรกินแล้วรสชาติเป็นไงมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะอยากรู้เหมือนกันมาไม่ทันนะเสียดายโอเคก็อนาคตก็อาจจะมีขยายสาขาเนาะ
ลองเมนต์ เขาบอกว่าไม่เกินห้ามั้งที่ดูมา
หลายๆที่ ไม่เกินห้าปี
ทำการบ้านมาอยู่ อาสาขา
อ๋อ โอเคก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขนมจีนแม่มาลานะ ก็อยากให้โดทำคลิปไหนนะ รีวิวร้านอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ฝากช่วยกดติดตามกดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้ว อร่อยมาก
โอ้ ต้องบอกก่อนว่าโอนโอนปุ๊บนี่เข้าแม่มาลาเลยเมื่อกี้เห็นชื่อมาลาเลยโอน
อ๋อเข้าบัญชีแม่มาลาโดยตรงในห้องน้ำไหมนะ
เออชื่อขึ้นมา เออ
เดี๋ยวคุณชนินลองไปใช้บริการดูได้
ได้ได้มีห้องน้ำนี่เขามีโปสเตอร์มีไม่ได้โปสเตอร์ทาวาดวาด หนังที่เขาทำมานะ ทิปน้อยอะล่าสุด เห็นอยู่แหละ โอเค bye bye หน่อย